ไม่ประมาทกาดอย่าตกขอความร่วมมือประชาชนทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชือ้อไวรัสโคโรนา2019หรือโควิด19อย่างเคร่งครัดมีมาตรการดังนี้สวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอนกอง,งอ,ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น หลีกเลี่ยงที่แออัดชุมชนหรือเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงหลีกเลี่ยงการสัมผัสเว้นระยะห่าง2เมตรทำความสะอาดพื้นผิวและอุป,ปกรณ์ที่สัมผัสบ่อยๆตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าใช้บริการสถานที่สาธารณะและสแกนแอปไทยชนะทุกครั้งในการเข้าออกสถานที่สาธารณะ ขอความร่วมมือบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุมเมื่อเดินทางมาถึงบ้านพักให้แจ้งและรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านกํานันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนในเขตพื้นที่ทันทีด้วยความปรารถนาดีจากชมรมรถแห่ป้าย PS โฆษณาสตู ตอนนี้โดนกักกันเพื่อวันที่สดใสต้องฟื้นใจต้องจั